สวัสดีค่ะลิศค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะอะขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวลิศจะมาไวแล้วก็ไปไวนิดนึงนะคะ คือลิศอะมาทำตาม request ของเพื่อนๆบางกลุ่มนะคะ ที่อยากให้ลิศเนี่ยช่วยรีวิวสกินแคร์หน่อยที่ลิศใช้อะไม่ว่าจะเป็นผิวกายหรือว่าผิวหน้านะคะ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยว่าลิศอะเป็นคนที่แบบมีสกินแคร์น้อยมากๆค่ะเพื่อนๆเพราะว่าลิศอะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบอะไรยุ่งยากเท่าไหร่อะค่ะ คือแบบนับได้เลยว่าแค่ หนึ่งถึงสอง ตัวเท่านั้นเองแล้วก็เพื่อนๆหาซื้อได้แบบ ตามห้างหรือว่าตามช็อปทั่วไปได้เลยนะคะ คือแบบสะดวกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวลิศจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะว่าลิศใช้อะไรบ้างไปเลยค่ะ
ตัวนี้เป็นครีมบำรุงของเรานะคะ ชื่อว่า เอราไฮยารีแพร์ครีมค่ะเพื่อนๆลิจะใช้ทุกวันเลยนะคะ หลังอาบน้ำเสร็จค่ะ เช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ตัวนี้ทาไปอ่ะรู้สึกดีมากนะคะ ช่วยรักษาสิวด้วย แล้วก็เติมน้ำให้กับผิวนะคะ คนผิวหน้าแห้งเนี่ยแนะนำสุดๆเลยค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกันแดดนะคะของ L'Oreal ค่ะเพื่อนๆค่ะ เขาจะมี ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี นะคะ อยู่บ้านก็ต้องใช้เป็นประจำนะคะ เพื่อนๆลิแนะนำค่ะ ยี่ห้อนี้ดีสุดๆค่ะ ไปลองไปสองตัวสุดท้ายนะคะ เป็นโลชั่นทาผิวกายค่ะเพื่อนๆค่ะของนีเวียนะคะ กันแดดได้ดีสุดๆค่ะกลิ่นหอมนะคะ เหนียวเหนอะหนะเออลิชอบมันเหนียวแบบหนึบๆเหมือนข้าวเหนียวเลยค่ะ
โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะลิศก็รีวิวตามคำขอเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าลิศใช้สกินแคร์อะไรบ้าง อืมมีแค่นั้นเลยจริงๆ เออ feel เท้าคางคือแบบเหมือนคุยกับเพื่อนอะต้องเล่นเหรอ ต้องเล่นเหรอ สักหน่อยมั่งสักหน่อยมั่งหยุดค่ะหยุดเล่น เออ ให้มันรู้ไว้ว่าลิศไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆ ผิวหน้าก็แค่สองตัวนะคะ แล้วก็ผิวกายเนี่ยก็มีแค่สองตัวเพื่อนๆ คือแบบลิศใช้แบบนี้มันนานมากๆอ่ะแบบไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะมากมายเลยอ่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะลิศก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าคลิปหน้าเนี่ยอยากให้ลิศทำอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทียนไขตะไบหรือกรรไกรหรืออะไรหรือยังไงนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวลิศจะจัดการให้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ลิศด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย